สวัสดีค่ะ วันนี้พินมาลุยภูเก็ต พาช่อง Walk by Pinnee มาเที่ยวภูเก็ต เที่ยวตลาดภูเก็ตก่อน ตอนนี้เดินอยู่ในตัวของ Down Town นะคะ เขาก็จะมีร้านแบบชิคๆสวยๆ ใครหลงไหลในความเป็นชิโนโปรตุกีสของภูเก็ตนะ มาเดินได้ บางร้านเขาก็จะมีการแต่งร้านแบบสวยๆนะคะ แล้วก็มีขายของ อันนี้ระหว่างจะเดินไปถึงตลาด เทศบาล ตลาดอะไรวะ สาธารณะอะไรนะ เดี๋ยวเราเลยตลาดใหญ่ไปก่อน เราต้องไปเอาตลาดท้องถิ่นก่อน ตลาดใหญ่เป็นตลาดถนนคนเดินนะคะ รวบรวมความเอกลักษณ์อะค่ะ ความเป็นปัจเจก เฮ้ย จริงๆเส้น Down Town ภูเก็ตนะคะ เรามาเดินทั้งวันก็ไม่เบื่อค่ะ ด้วยความที่มีผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆนะคะ เขาจัดร้านไว้ได้สวยค่ะ แล้วก็มีสินค้าไว้ให้เลือกได้อย่างหลากหลาย ไม่ใช่เน้นแต่เฉพาะนักท่องเที่ยวนะ คนไทยอย่างเราๆก็มาได้ วันนี้ที่มีมาเห็นนะคะ สิบสี่ เมษายน สิบสี่ เนาะ วันครอบครัว นี่ขายแบบช้างแบบสวยอะแชร์คาเฟ่แล้วที่นี่ก็คือจะมีความเป็นชิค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 ของร้านกาแฟร้านอะไรดูน่ารักดีเนาะใส่ชุดนักเรียนอ้วน นี่ก็ตลาดใหญ่เหรอ เฮ้ยทำไมตรงนี้ไม่เคยเห็นนะอ๋อ เราเดินผ่านไปก่อน เราไปหาที่อื่นก่อน ที่เห็นนะคะ เห็นทั้งทั้งแบบยุโรป เอเชีย นั่นเดินไปถึงนู้นแล้ว signature โครงสีแดง เฮ้ยเข้าใจผิดแล้วว่าเราอะรู้เปล่าไหนตลาดอ้วนอยู่ไหนวะ ตลาดสดสาธารณะหนึ่ง นี่ไง
ก็ใช่ไงก็นี่ตลาดสดสาธารณะหนึ่ง ที่เขาบอกในเม้นต์บอกมีอยู่สี่ห้อง
อ้าว อ้าว
แต่ว่า
สรุปว่าเป็นพลาดตลาดสาธารณะหนึ่งนะคะ สอบถามข้อมูลจากแม่ค้าละแวกนั้นแล้ว คือเขาเป็นตลาดเช้าค่ะ แต่พิณไปตอนบ่าย ขออภัยในความผิดพลาดมาณโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ กรุณากดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้รอ อี พี ถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ